สวัสดีนะเราเองสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Underfell นะมาเล่นนะมันเป็นเกมนะครับไม่ใช่ comic นะเราก็ไม่ได้มาพากย์อะไรทั้งสิ้นนะถึงมีตัวผู้หญิงแล้วก็พากย์ไม่ได้อยู่ดีฮะตอนนี้ <laughs> นะเป็นเกมที่รู้สึกว่าจะเป็น fan-made นะฮะ โอเค คือเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้กันสำหรับใครที่อยากเล่นนะ เห็นช่วงนี้กำลังเป็นประเด็นอย่างมากนะฮะสำหรับเกมนี้นะเห็นคนหลายคนก็ไปเล่นกันนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นบ้างอ่ะคิดถึงบรรยากาศแบบเนี้ยที่เล่น Undertale อ่ะแต่อันนี้ไม่เป็น Underfell อ่ะ นะฮะเออวัด เมื่อนานมาแล้ว มีสองเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่บนโลกนะฮะมนุษย์แล้วก็ monster เหมือนเดิมเลย วันหนึ่งนะฮะเกิดสงครามขึ้นระหว่างสองเผ่าพันธุ์แนะ <laughs> ต้องทำอย่างนี้ หลังจาก การต่อสู้ที่ยาวนานนะฮะมนุษย์ก็ได้เป็นฝ่าย รับฝ่ายชัยชนะไปนะฮะ พวกเขาขัง monster ไว้ใน underground ด้วย magic นะฮะเวทมนต์นั่นเอง หลายปีต่อมา จุดจุด มนุษย์ทุกคนเขาเรียกว่า starve นี่คือเขาเรียกว่าไงนะหิวกระหายพวกเนี้ยแล้วก็ไม่มีใครเจอพวกเขาอีกเลยประมาณนี้ปะ อย่าบอกนะว่ามนุษย์สูญพันธุ์อะเอาจริงดิ เพลงแม่งโคตร metal Induction นะฮะ กด Z ไม่ก็ Enter เพื่อ confirm อ่ะเย่กด X หรือ Shift เพื่อ cancel นะฮะ C หรือ Control Menu O O F4 full screen นะเปิดแล้ว อ๋อ กดอันนี้นะฮะ ESC ค้างไว้ก็จะเป็นการออก เมื่อ HP เหลือศูนย์มันก็แพ้แค่นั้นแหละฮะ <laughs> คุณจำชื่อเก่าได้ไหมผมได้ไหมฮะ เราจะเอาชื่อนั้นมาใช้อีกรอบนะฮะ เดี๋ยวนะ H H H โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ตัว U A B C จะเจอละ ตรงท้องเลยนะตัว T ตัว T ตัว T เอ้ามันอยู่ข้างๆเลย ตัว U อีกรอบ ตัว P ตัว P ตัว P เจอแล้วฮะ แล้วก็ดันดันดันลงมาด้านล่างละใช่นะฮะ yes เมื่อกี้มองไม่เห็นไม้แม่งบัง <laughs> บอกแล้วไม้เป็นตัวบังชั้นดีฮะ Shut up So we are here again bitch นะฮะ แต่เสื้อเรานี่เป็นสีแดงด้วยนะลายทางสีแดง ไม่เหมือนภาคก่อนโอ้โหประตูสีแดงด้วยทุกอย่างมันจะแดงหมดเลย เอ้าฟาวี่มันจะ EQ BQ ปะเนี่ย โอ้ไม่ มนุษย์ ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยWhy did I do to deserve this ฉันทำอะไรไปอะทำไมถึงทำแบบนี้กับฉันประมาณเนี่ยมั้ง ได้โปรด เรา mercy ฮะ นี่เธอ spare ฉันเหรอ ไว้ชีวิตฉันประมาณนั้นนะฮะ ฉันไม่เคยเห็นใคร spare ฉันมาก่อนเลยอะขอบคุณ เอาละ ฉันฟาวี่นะฟาวี่ the flower ไม่ใช่ฟาเวอร์ the ฟาวี่นะฮะ เธอเป็นเด็กใหม่ใน Underground ใช่หรือเปล่า เธอต้องสับสนมากแน่ๆเลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะช่วยให้เธอผ่าน ruin ไปได้ ฉันรู้ว่าที่นี่มันเป็นยังไงอะนะ มันก็แค่อยู่ด้านหน้าฉันเองเนี่ย ยังไงก็เธอก็ต้องระวังด้วยนะ ระวังกับเธอ น่าจะหมายถึงใครสักคนหนึ่งนะฮะ ระวังคนคนนั้นไม่รู้ใคร ซึ่งเรียกว่า her ที่ผมเดาตอนนี้ก็น่าจะเป็นทอเรียวนะฮะ น่าเสียดายนะ ฉันไม่I can't help you in this part ฉันช่วยเธอตอนนี้ไม่ได้ ขอโทษนะ เอาละเธอจะไม่ไปต่อเหรอ ไปสิรีบไปวันนี้ฮะ ฟอวี่ดูใจดีมาก แต่จริงๆ ใจดีสุดยอดฮะ เห็น ห้องใหญ่ๆในที่ที่มันเขาเรียกว่าแย่มากนะฮะ มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอีกแล้วนะ It filled with determination อีกแล้วนะ determination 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 เธอต้องกดปุ่มพวกนั้นนะ รูนนี้มันเต็มไปด้วยกับดัก มีความตายรออยู่ด้านหน้านะฮะ ระวังไว้ด้วย Come to me if you need help มาหาฉันนะเกิดเธอต้องการความช่วยเหลือ Howdy friend ต้องการอะไรไหม ตามไอ้พวกลูกศรแห่งความเพื่อนเป็นมิตรอ่ะเรื่องนี้ดีกว่านะ มันจะช่วยได้นะหวังว่าจะช่วยได้ แต่ถ้าเกิดเราไปเหยียบที่มันไม่มีอ่ะ ไม่ดีกว่าฮะ เราเชื่อฟาวี่นะคราวนี้เราเชื่อนายนะ เฮ้ยได้ ฟาวี่เป็นคนดีนะฮะในภาคนี้รู้สึก เฮ้ยเธอแก้ puzzle ได้แล้วเยี่ยมมากก็เธอบอกอยู่ไม่ใช่เหรอเว้ย I feel like you should be able to solve this ฉันคิดว่าเธอต้องทำได้นะนี่ กดแค่สวิตช์นี้ใช่ไหม ไงต่อ ผ่านไปได้ ตอนแรกมันเป็นหนามแน่ๆ ถ้าเกิดได้ผมเดานะ โอ้นั่นมันดัมมี่ในตำนาน ถ้าเป็นมนุษย์อาศัยอยู่ในนั้นอากาศแล้วก็ monster จะฆ่าเธอแน่ เธอจะต้องการเธอต้องพร้อมสำหรับเรื่องนี้นะ ถ้าเกิดเธอเจอ monster เธอจะเข้าสู่การต่อสู้ทันที ถ้าเกิดเธอสู้อยู่ ต้องเขาเรียก strike down นี่คือฆ่าปะเนี่ย ทำให้ แป๊บหนึ่งนะฮะ if the enemy does not want to fight you anymore แต่ถ้าเกิด monster เนี่ยไม่อยากสู้อีกแล้ว เธอก็แค่เมินเฉยไป หรือว่าไม่สนใจแม่งนะฮะ เข้าใจไหม ฝึกกับไอหุ่นนี่ซะ มันช่วยให้เธอรู้จักการป้องกันตัวเองนะฮะ ก็เหตุ <laughs> โอ้เดินไม่ได้ติดอะไรวะเนี่ย นี่โอ้ ติดฟาวี่โอ้โห You encounter the dummy dummy นะ demmy เมื่อกี้อ่าน demmy เฉยเลย โอเคเหมือนเดิมใช่ไหมแอคเช็คก่อนเช็คก่อน ศูนย์ attack 0นะฮะ defense 0ด้วย เป็นปีศาจเดี๋ยวนะ an evil heart and a demon eye หัวใจที่มีความชั่วร้ายนะ แล้วก็ตาที่มีความเป็นปีศาจนั่น You are the knife of my eye มันหมายถึง you are the knife of my eye เธอเป็นมีดในสายตาฉันเลยเนี่ย อ๋อ แปลมั่วนะฮะ <laughs> โอเคจุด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  Dummy look like is about to fall over. Dummy นี่จะตกเหรอ ไม่น่าใช่ละ โอ้ talk คุณคุยกับ dummy รู้สึกมันไม่ใช่เป็นการคุยเท่าไหร่นะ พอวี่รู้สึก happy ต่อคุณหรือเปล่า คุณชนะ คุณได้0 XP คุณได้0 gold เฮ้ยเพื่อน ฉันรู้นะมันเป็นการดีที่จะเขาเรียกว่าทำตัวเดียวต่อทุกคนน่ะ แต่เธอจะไม่รอดแน่ๆถ้าเกิดเธอทำอย่างนั้น เดมเขาไม่ใช้ mercy ที่นี่ เอาจริงอะจริงดิ ในที่นี้มันมีแค่ kill or be kill อะไม่ใช่ first or be first นะฮะ หมายถึงจีบนะฮะ ใครดู comic เก่าผมก็น่าจะรู้อะ ในที่นี้มันก็มีแค่ฆ่าและถูกฆ่านะฮะ โอเค ให้ฉันอธิบายอะไรบางอย่างนะ ถ้าเกิดเธอไม่ป้องกันตัวเอง เธอก็จะโดนฆ่าแทนนะ เธอก็จะyou will have to get อ๋อ เธอต้องเพิ่มความรักบ้าง หรือว่า level of violence นั่นเองนะฮะ ระดับแห่งความเขาเรียกว่าระดับแห่งความชั่วร้ายปะ เออ แต่ก็อย่าเอามันมากเกินไปนะ อย่ามีเยอะเกินไปมันนั่นแหละ หรือเธอจะกลายไปเป็นหนึ่งในพวกเขานะหรือว่ากลายเป็นแบบพวกชั่วร้ายนั่นเองนะ ไม่ใช่ ชั่วร้ายนะ โชคร้ายกับชั่วร้ายมันต่างกัน โอเค The monster here are really strong so be careful. Monster ที่นี่มันแข็งแกร่งมากเลยอะ strong มากอะเธอต้องระวังด้วยนะ ดูหลังไว้ด้วยนะ เออ ดู จะดูแปลว่าดูหลังก็ได้ หรือว่าดูแลตัวเธอเองก็ได้นะฮะ Just watch your back. เอาละ อันนั้นแหละฮะ โอเค อันนี้จะ save เห็นหน้าที่เหรอ แท็กกับว่าหน้าที่นะฮะ ที่อยู่ด้านหน้าคุณแล้ว มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นหรือว่าผมแปลผิดหรืออะไรยังไงวะ tracks tag track นะฮะเพราะมันมี K เออมันจะเจอ ฟอกกิตฮะเอ้ามันอ่านว่าโทดิต มันเปลี่ยนจากฟอกกิตกลายเป็นโทดิตนะฮะ attack อยู่ โอ้เพลงนี้ก็แบบเช็คดูแบบ attack 4นะเนี่ย defense 1 Like ESG for the enemy ชีวิตมันเป็นการเสี่ยงต่อ แป๊บนึงนะฮะ เหมือนผมเห็น <laughs> เพิ่งสังเกตว่าเมาส์มันอยู่ตรงนี้มาตลอด ต้องเอาออกนะฮะ ถ้าใครที่รำคาญเมาส์ก็ขออภัยนะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนี่แหละนะ แล้วปิดแล้วปิดแล้วปิด มันเป็นกฎแต่พูดแล้วปิดเฉยเลยเฮ้ยอันนี้ต้องอยู่มุมๆป่ะ มันไม่น่าจะมาทันหรือยังไงไม่รู้ ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วทันนะฮะ โอเค ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละผมว่ามันได้แน่นอนนะฮะ ไม่เชื่อฟาวี่เรื่องนี้แหละ เดี๋ยวนะมันมีขู่ด้วยเหรอ เราไม่ขู่ฮะเราไม่ขู่ ไม่เข้าใจที่คุณพูดนะลองอีกรอบไหม ก็น่าจะมั้ง skip jump ข้ามกระโดดไม่รู้ไปคืออะไรนะ อยู่ตรงนี้แหละน่าจะได้นะแน่นอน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 โอเค ผมรู้สึกงง ตรงนี้ ลองขู่ด้วย <laughs> ลองอีกรอบมันบอกลองอีกรอบผมก็ลองอีกรอบฮะ เฮ้ย ฟักทอตติดพยายามที่จะเข้าใจที่สิ่งที่คุณพูดนะฮะแต่ว่ามันล้มเหลวอะ แครกแครกหรือว่าคลิกคลิก เอ๊ะทำไมเพลงดับวะอ๋อเพิ่งมาเพลงดีเลย <laughs> โอ้โห โอ้ ลองอีกรอบไม่ได้งั้นก็ขู่แม่งเลย มันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> Oh my god อ้าวอยู่ตรงเดิม ผมนี่รอเลยฮะ ถ้าเกิดมาเป็น The Flash นะผมว่าไม่มีใครหลบได้ ชมอีกรอบอ้าวเข้าใจสักทีนะฮะ เฮ้ยแต่ตัวหักหายอันเนี้ยกลายเป็นสีขาวด้วย แสดงว่าเมอร์ซี่ก็ใช้ได้ดิหรือเปล่า มันไม่อยากสู้ด้วย นัด อะไรมันยังโจมตีอยู่ไหม เฮ้ยนี่มันต้องรอไปถึงไหนเนี่ย นานจุงเบย โอเคมัน spare ใช่ไหมโอ้เย่ spare text สีแดงมันดูไม่เข้ากันยังไงไม่รู้นะ spare ไปแล้ว ไงต่อฮะเฮ้ยฟาวี่อยู่ด้านหน้า ฮาวดี้ แล้วเธอต่อสู้กับไอ้ท็อตดิดนั่นแล้วเหรอ เธอ spare เหรออย่างน้อยเธอก็ปล่อยมันไปได้นะ อ๋อมันไม่ใช่อย่างน้อยเธอก็ปล่อยมันไปได้มันบอกว่าอย่างน้อยมันก็ให้ผ่านมานะประมาณนี้ป่ะ But don't be so nice with them อ๋อแต่ก็อย่าดีต่อพวกเขามากแล้วกัน อย่างที่ฉันบอกก่อนหน้านี้แหละ เขาไม่ใช่เมอร์ซี่ที่นี่นะฮะ ไปต่อเถอะ เอาละ We can just go to the spike ฮะเราแค่ผ่านหนามนี้ไปเดี๋ยวนะน้ำเหรอคราวนี้ไม่มีโทเรียลนำมาดิประเด็น จุดจุดจุด เธอไม่ใช่ดอกไม้ กลับไปดูห้องด้านหลังนั่นนะห้องที่เธอผ่านมา มันเป็นทางเดียวกับพวกหนามพวกนี้แหละ คุณรักนะฮะโชคดี อ๋อ ให้กลับไปดูห้องด้านหลังใช่ไหมห้องที่เราผ่านมาเอ๊ะอย่าบอกนะว่าไอ้ลายพวกเนี้ย ใช่เหรอ กด save ก่อน save ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดพลาดขึ้นมานี่ก็ชิบหายไวายวอด ชิบโอเค งั้นเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 7นะฮะ ตรงล่างนี้7 step ขึ้น1 2 3 4แล้วก็ลง1 2เฮ้ยหนึ่ง 1 2 3 4 1อ่ะ แป๊บนึงนะผมขอทวนอีกรอบโอเค1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 3 3 4นะฮะ โอเค1 2 3โอเค เอาเมื่อกี้ใครพูดวะ <laughs> What the fuck กูสู้ไปแล้วนี่ จะให้สู้ใหม่เหรอ ไม่เอา escape ได้ด้วย เอาเพลงเป็นไรวะเมื่อกี้นี่ เอ๊ะ อ๋อ มันเปลี่ยนบทด้วยผมนึกว่าจะพูดบทเดิมก็แค่หนีออกมานะ จะเรียกว่าไวคาจะไวเกตไวบิดิต แต่ก็จำไว้นะเธอจะหนีไปตลอดไม่ได้ คือใช้บ่อยไม่ได้นั่นเองนะฮะ ไปกันเถอะ ว้าว อันนี้เหมือนเดิมนะฮะ เธอไม่ใช่ดอกไม้ <laughs> งั้นก็กลับไปดูที่ห้องนั้นนั่นนั่นนั่นนะ โอเค มันต้องไปสัก4 step ป่ะวะหรือว่าไง กลับไปดูก่อน ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ เริ่มมานะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2ไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะ ผมเมื่อกี้ผมนับได้3 3 4อันนี้แม่ง <laughs> what the fuck 1 2 3 เอ้า1 2 3 4 1 2 3 4อ๋อผมนับช้ากับนับเร็วไง ถ้าเกิดเร็วก็1 2 3 4 <laughs> โอเคยังไงวะ โอเคผมเดินทีละ step ได้ไหมอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะ1 2 3 4 5ได้สัก5นะฮะแล้วก็ขึ้น โอเคแล้วก็1 2 3 4 5 6น่าลงลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยไปเหอะ เสียเวลาโอ้ โอเคอันนี้น่าจะขึ้นได้ละ ตรงนี้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวโดนสวยสวยโอ้ แต่ประมาณนี้ ขึ้นได้ไหม ประมาณนี้นะชิบอุ้ยได้แล้วได้แล้วว้าวว้าวจะว้าว โอ้โหมัน monster นี่ยากที่จะผ่านอันนี้นะเนี่ยความจริงผมก็ตายมาหลายรอบแล้วนะครับฟาวี่ monster ยังผ่านยากเลยนะฮะอันนี้ ยินดีด้วยโคตรรู้สึกดีใจนะฮะ ดีจวย yeah bitch หินนี่แม่งขวางทางว่ะ เฮ้ยอย่าจับฉัน It's a lock It's a lock เช็คดูดิ โอ้โห มี attack ด้วย แสดงว่ามันต้องมีการโจมตีเกิดขึ้นแน่นอน เป็นปีศาจนะฮะ ปีศาจหิน หรือว่าหินชั่วร้าย แม่งก็มีสมองด้วย I'm gonna lock your world lock your world what the fuck ยิบ ยิบ เป็นการหลบที่ นะฮะ Amazing โอ้เอามันยังโดนได้อีกเหรอโอ้ The rock look at you despite you ฮะมันมองมาที่คุณนะถึงแม้คุณจะไม่มีตาก็ตาม <laughs> ไม่มีตาแล้วคุณเดินได้ไง เดี๋ยวนะมันมีให้ปีนด้วยเหรอ climb อ๋อปีนในบน เขาเรียกว่าจุดสูงสุดของหินนะฮะ and locking and rolling ก็ล็อกอยู่แล้วก็กิ้งอยู่นะฮะ locking นี่คือจะแปลไงดีวะ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าชาวล็อกหรือเปล่า โอ้โอ้หลบหินหลบหิน เฮ้ยหินมันพร้อมจะไปแล้วสแปร์ได้โอ้เย่ แต่เดี๋ยวนะมันเดินได้ด้วยเหรอ อ๋อมันหายไปเลยเว้ย <laughs> My god โอ้ที่นี่มันคุ้นๆนะดอกไม้พวกนี้แม่งเหี่ยวแห้งหมดเลยปะเนี่ยถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะฮะเท่าที่ดูจากตรงนี้มันมีเสน่ห์โอ้ มันเป็นถ้วยที่เก็บ candy นะฮะหรือว่าจานเก็บ candy นั่นเองคุณจะ take ไหม You left the candy เอ้าเมื่อกี้ผมกด no เอาไปสักอันหนึ่งครับเผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน เก็บได้อีกไหม มันไม่มีบอกว่าให้ take one แล้วเหมือนอันนั้น คุณเอามาอีก เอาอีกได้ไหม <laughs> ผมก็ตายก็เอามันเป็นอันนี้จานว่างเปล่าแล้วโอ้เก็บมาหมดเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยนะฮะ Save ก่อน save ก่อนเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องมาเก็บใหม่อีกนะฮะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไม save แล้วมันต้องมาสู้กับไอ้นี่อีกวะ เฮ้ย look like you could use some help here just wait for a minute เฮ้ยเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือที่นี่ได้นะ แค่รอแป๊บหนึ่ง There's one there's two มันมีหนึ่งมันมีสองแล้ววะ แล้วก็มีสาม and there's three อ๋อฟอวี่มันกดให้ โอ้ my god สุดยอด ขอบคุณมาก puzzle นี่ง่ายมาก ที่เธอต้องทำก็คือดึงไอ้สวิตช์นั่น เอาก็ดึงแล้วนี่ What ไงต่อไปได้ไหม แล้วเมื่อกี้มันมีสวิตช์อยู่ มันคืออะไร เหยียบตายใช่ไหม <laughs> ไม่ดีกว่าไม่ได้ลองเสียงไม่เล็กเล็กเล็ก โอ้ นี่มันโทเรียวเหรอ ทำไมโทเรียวมันเหงื่อไหลอย่างนั้นน่ะ โอ้โห เฮ้ย หยุดนะ เจ้าตัวน้อย สวัสดีจ้าเด็กน้อย ฉันทอเรียว เป็นผู้ดูแลรูนแห่งนี้นะ เธอ ดูน่ารักจังเลย เธอจะต้องสับสนมากแน่ๆเลย จริง เฮ้ย ทำไมนานจังล่ะ หืม ประมาณนี้แน่เลยโทเรียวต้องประมาณนี้ <laughs> จุดๆ อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละ เธอจะต้องสับสนมากแน่ๆเลย แค่มาที่บ้านฉัน มันอยู่ที่ เขาเรียกว่า อยู่ที่สุดของเนี่ย รูนนี่นะ ฉันจะอธิบายทุกสิ่ง อ่าฮะ มันไม่ดีเลยนะเธอเห็นเราแล้ว เราจะเป็นรายต่อไป เราจะเป็นรายต่อไปอะเรื่องอะไรอะฉันจะบอกอะไรเธอบางอย่างนะ เธอน่ะเป็นฆาตกรที่โหดร้ายมากในรูนแห่งนี้นะฮะ เธอฆ่าทุกๆสิ่งที่เธอเห็น แล้วก็ลบด้วยเหรอ She see with eight is เดี๋ยวนะ erase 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 นี่คือลบ แต่ is นี่คืออะไร From what I have seen she love แต่ที่ฉันเห็นนะ เธอเนี่ยชอบที่จะฆ่ามนุษย์มากๆนะฮะ เธอเคยฆ่าไปคนหนึ่งแล้วก็กินด้วย ทอนเรียวเป็นงี้ไปแล้วเหรอ แล้วเมื่อกี้มันเห็นเราไม่ฆ่าเราล่ะฟอวี่ใช่เหรอ เธอไม่ ตอนแรกเธอไม่เป็นอย่างนี้นะ เมื่อหลายปีก่อนอะ แต่หลังจากที่เธออยู่คนเดียวมาแสนนาน เธอก็เริ่มกลายเป็นบ้านะฮะ Oh my god อ๋อ ฉันคิดว่าเขากำลังดูเธออยู่แน่เลยอะ แต่เธอก็เห็นฉันแล้ว ฉันก็ต้องไปอยู่ในเมนูของเธอแน่ฟอวี่จะโดนแดกด้วยเหรอ มาโดนแดกเป็นเพื่อนกันเถอะนะ เออ ฉันคิดว่าเราจะต้องตายด้วยกันนะฮะ <laughs> ยกเว้นว่าเราจะหนีได้ เราจะหนีออกจากยกเว้นว่าเราจะหนีออกจากที่นี่ก่อนที่เธอจะเห็นเรานะฮะ ไม่งั้นพวกเราซี่ไงแก่แน่ อ่ะไงแก่แน่โอ้โห อ่ะ save เป็นชีสบูดเหรอ หรือว่า body นี่คืออะไรวะ ลืม มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนะฮะ Shut up ชื่อนี้เป็นชื่อในตำนานของผมนะฮะ The cheese seem to be boarding มันแปลว่าถ้าเกิดจะไม่ผิดของไอ Undertale แรกแปลว่าแข็งวะ มันติดอยู่กับโต๊ะอะถ้าเกิดจะไม่ผิดนะฮะ หรือว่ามันอันนั้นมันของสปาเกตตี้วะ อ่าฮะ Filled with determination everything โอ้ นี่มันนับสเต็ปบุ๊กแล้วทำไมหน้ามันเหมือน สครีมจังวะเนี่ย แต่ก็ seem to be humming โกดมันกำลังห่ำเพลงอยู่นะฮะ ห่ำเพลงด้วยนะ เฮียแคมนับสเต็ปบุ๊ก เฮ้ยมีเชียร์ด้วย มีอ่อยด้วยนะ อ่อยอ่อยอ่อย แล้วก็มีขู่หรือเปล่าหรือว่าเลี้ยงดูวะ เชียร์ก่อนเชียร์ก่อน Patient smile อย่ารอยยิ้มที่อดทนนี่หมายถึงยังไง หรือว่ารอยยิ้มคนไข้ <laughs> Napstablook is acting weird Napstablook ทำท่าดูแปลกๆนะฮะหยุด โอ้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 น้ำแม่งไหลมาแบบไม่ให้ ไม่ซุ้มไม่เสียงนะโอ้โอ้โอ้ยโดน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  โห damage นี่รุนแรงนะ เดี๋ยวนั้นไม่ได้เช็คเลย10 attack 10 defense 10ดูเหมือนว่าผีตัวนี้จะเศร้านะ แล้วก็โกรธไปในเวลาเดียวกัน what the fuck วิ่งซะถ้าเกิดเธอทำได้อ๋อแม่งมาแบบอันนี้อะไม่บอกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 เหมือนผมยังไม่ทันโดนเลยมันก็อันนี้ละ What the fuck The battlefield is filled with the smell of ectoplasm หรืออะไรนะ ectoplasm เหรอ มันน่าจะเป็นศัพท์อะไรบางอย่างมั้งซึ่งผมไม่รู้ว่าจะบอกไงดี ตอนนี้เลือดก็เราก็ยังเยอะอยู่นะฮะ เราไม่ต้องการแดกอะไรทั้งนั้น เคลียร์ไปเรื่อยๆครับผมว่าเคลียร์ไปเรื่อยก็น่าจะได้เหมือนกัน คุณ เล่าเรื่องตลกไปให้นักสแตปบุ๊กฟังนะฮะ นักสแตปบุ๊กยิ้ม อ๋อ นักสแตปบุ๊กรอยยิ้มของนักสแตปบุ๊กนี่แม่งน่ากลัวเดิมอีกนะฮะ <laughs> ยอด ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยโดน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  โอ้โอ้ โอ้ตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้อ๋อไม่ปลอดไม่ปลอด ความจริงอยู่ข้างล่างแล้วก็รอดูว่าจะมาตรงไหนก็น่าจะรอดแล้วนะฮะ เชียร์เหมือนเดิมอ่ะ คุณเล่าเรื่องไปอีกเล่าเรื่องมุกตลกอ่ะ Let me try โอ้ ฉันเรียกว่า murder book ฉันเรียกอันนี้ว่า murder book เธอชอบไหมอุ้ย ถ้าเกิดโดนนี่จะมีการซิ่งไงแก What ยังไงก็เถอะ ฉันไม่มีเวลาสำหรับเธออีกต่อไปแล้ว เธอจะตายแน่ๆ ด้านนอกนั่น ทำตัวดีๆเข้าไว้ล่ะ นั่นสเต็ปบุ๊กปล่อยให้คนอื่นฆ่าคุณแทนเหรอ เมอร์ซี่ได้ไหมเก็บ <laughs> คนเห็นไหมตรงตามันเหมือนแบบหน้าเวอร์อะ มาเนี่ยนะฮะ อยู่วอนอยู่ไม่ได้หาอะไรเลยนะฮะ ก็เป็น spare โอเคเอ๊ะ black hole เหรอ ไปต่อไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้คืออะไร เอา7เหรียญนะบนใยแมงมุมนี่ไหมอ่ะเย็ด <laughs> เพราะถ้าเกิดจะไม่ผิด ถ้าเกิดเอาไว้ให้ไอ้บัฟเฟตจะไม่ฆ่าเราป่ะ ก็ดีนะฮะ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาก่อนนะ โอเคแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ save ใช่ไหม และไอ้ black hole เมื่อกี้นี่คืออะไร black hole จ๋า black hole จ๋า จะบอกนะว่า มันเป็นเกม demo แล้วมันก็จบไปแล้ว ใช่หรือไม่อะถ้าเกิดกลับไปล่ะจะเจออะไรไหมอะ อาจจะเจอฟาวี่รออยู่ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีนะครับ แสดงว่าน่าจะจบแล้วนะฮะ เอาเป็นว่านะครับ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้วะ แม่งเห็นมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แหละ หมายถึงผมทำมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้นะ โอเค ก็ ขอจบ Underfell Demo ไว้นะนี่อาจจะมีตัวเต็มเกมภายในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะ เอาจริงๆ เพราะว่าเกมนี้มันไอ Undertale ปกติเนี่ยก็ใช้เวลาสร้างโคตรเยอะนะ 2-3 ปีเลยนะ มันมี demo ตั้งแต่ 2013 แล้วอ่ะ มันเพิ่งมาออก 2015 ลองคิดดูนะฮะ ก็ถ้าเกิดตัวเต็มออกเมื่อไหร่ก็อาจจะเล่นนะ อาจจะนะ โอเคฮะ ไอโดสเวฟเดี๋ยว